อีเป๊กทำไมเสื้อผ้ามันเยอะแบบนี้
ผ้ามันพังอะค่ะคุณนาย
ไม่ได้นะแบบเนี้ย มันมีชุดที่ฉันต้องใส่ในวันพรุ่งนี้ด้วย ถ้าเธอทำไม่ได้อะเธอก็ต้องโดนไล่ออก
เออทำไงดีโดนไล่ออกได้เลย
รู้จักร้าน Wash Express ไหม ตามฉันมาสิ
Wash Express วันนี้จะมาสอนการใช้เครื่องซักผ้า 1. ใส่เสื้อผ้าเข้าเครื่อง 2. ใส่น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มตรงนี้ 3. เลือกอุณหภูมิ 4 หยอดเหรียญ5สตาร์ท นี่คือวิธีการอบผ้า เรามีเครื่องแลกเหรียญ ตู้ขายน้ำยาซักผ้า Wi-Fi ฟรี CCTV ทั่วร้านเลย
อ้าวคุณนายกลับมาแล้วเหรอคะ
ทำไม แล้วนั่นอะไรอ่ะ
เนี่ยค่ะเสื้อผ้าที่คุณนายต้องใส่ในวันพรุ่งนี้
ฮะ เธอทำทันได้ยังไงอ่ะ
เป็นเพราะว่า Wash Express ยืนหนึ่งเรื่องสะดวกไงนะคะ
ฮะ ยืนหนึ่งเรื่องสะดวก